ส่วนเรื่องของการตามหาต้นตอที่มาที่ไปของปลาหมอคางดำนะคะ ทางสสไกร สสณัฐชาค่ะ ในฐานะรองประธานอนุกรรมการปลาหมอคางดำก็ออกมายืนยันในรายการ Daily News Talk นะคะ บอกว่าบริษัทเอกชนที่นำเข้าปลาหมอคางดำมีเพียงบริษัทเดียวเท่านั้นค่ะ ช่วงนี้ไปชมคลิปสสไกรกันค่ะ
เอกชนเขาก็ออกมารับซื้อ
ครับอืม
อันนี้ช่วยได้ไหมคะ
คือเหมือนวันนี้เขาปล่อยให้เราเป็นโรคมะเร็งอ่ะ
อืม
แล้วพอเราบอกว่าเราเป็นโรคมะเร็งจากคุณนะแล้วเราไปหาเขาเขาให้ยาพารามาสองเม็ดอ่ะ
อืม
ถามว่า มันไม่ได้ช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลยสองล้านกิโลวันนี้เหมือนยาพาราสองเม็ดที่ไม่ได้ช่วยเหลือให้อาการมะเร็งของเราทุเลาเบาบางไปได้
อืม ค่ะ
นะวันนี้ควรมีความจริงใจ
อืม
นะความจริงใจถ้าจริงใจเมื่อไหร่มาตรการจะไม่ออกมาแบบนี้
อืม
เริ่มต้นจากการจริงใจถ้าจริงใจในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อไหร่
ค่ะ
มาตรการจะไม่ออกมาแบบนี้
อืมค่ะ
วันนี้ มีการเปิดออกมาเจ็ดมาตรการในการที่จะช่วยเหลือเยียวยา วิจงวิจัยอะไรต่างๆแต่ผมขาดไปข้อหนึ่ง
อืม ว่า
ว่าคุณจะไม่คิดตามหาต้นตอสาเหตุเลยเหรอ
อืม
ถ้าคุณไม่ตามหาต้นตอสาเหตุนั่นหมายความว่าคุณยอมรับนะ
ค่ะ
คุณยอมรับว่าคุณไปปล่อยปละละเลยจนมีเรียกว่าการระบาดครั้งนี้เกิดขึ้น
อืม
และเดี๋ยวต่อไปเกษตรกรทั่วประเทศไทยที่เขาประสบวิกฤตจากปัญหาเรื่องนี้เขาจะฟ้องร้องหน่วยงานภาครัฐจะทำยังไง
อืม
ครับ
ได้ได้เห็นเอกสารที่กรมประมงบ้างไหมคะ
กรมประมงส่งเอกสารมาเรียกว่าครบถ้วนเลยทีเดียวเพราะว่าทางหน่วยงานกรมประมงเนี่ยก่อนหน้าที่จะส่งเอกสารเนี่ยก็เรียกว่าก็มีมีข้อปะทะกันอยู่กับอนุกรรมาธิการในหลายๆ
อืม ค่ะ
ครั้งและหลังจากนั้นก็ได้รับการเรียกว่าสนับสนุนข้อมูลที่ดีนะฮะ
อืม อืม
ก็คือแกได้เอาท่านทิบดีแกได้เอาเรื่องของสมุดคุมตั้งแต่ปีห้าสิบ
อืม
ให้เราเชิญไปที่กรมประมงไปดูห้องเก็บขวดโหลนะมี ห้าพัน กว่าขวดนะ
อืม
ที่มีการพูดมาก่อนหน้านี้ว่าโอ้ยกรมประมงน้ำท่วมมันอาจจะหลุดเล็ดลอดไปตอนน้ำท่วมไปแล้ว แต่เราไปดูขวดปีห้าสิบยังมี
อืมยังอยู่
ขวด ขวดปีห้าหนึ่งยังมี
ขวดยังอยู่
ขวดปีห้าสิบก็มีขวดปีห้าหนึ่งก็มีมันจะมาหายยังไงขวดปีห้าสี่อย่างเดียวใช่ไหมมันก็หายไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ห้าพัน ขวดอยู่เต็มห้องอ่ะอันที่สองเราไปดูแลบ ห้องเก็บ ดี เอ็น เอ นะห้องเก็บ ดี เอ็น เอ เราก็ไปไล่ดูแล้ว
อืม
ไม่มีการส่งครีบปลาตัวอย่างมาในปีที่นำเข้า
ค่ะ
แต่ไปเจอ ขวดโหลไอ้ขวดไอ้ ดี เอ็น เอ เนี่ยที่เขียนว่าปลาหมอคางดำ
อืม
ซึ่งเราก็ได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอันเนี้ยเป็นครีบปลาหมอคางดำจริงแต่เป็นครีบปลาหมอคางดำที่เจอเมื่อปีหกสิบซึ่งไม่ใช่ปีที่นำเข้า
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มปฏิดประต่อเรื่องได้แล้วว่าปีหกห้ามีรายงานวิจัยของกรมประมง สุ่มตรวจจากหกจังหวัด
อืม
นะในประเทศไทยว่าปลาทั้งหกจังหวัดเนี่ยคาดว่ามาจากพ่อแม่เดียวกัน
ค่ะ
เสร็จปุ๊บมาดู ดี เอ็น เอ ปีหกสิบก็คาดว่าปีหกสิบกับปีหกสิบห้าเนี่ยมาจากแหล่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเราขาด
อืม
ดี เอ็น เอ ชิ้นสุดท้าย
ค่ะ
คือปีห้าสี่มาได้ยังไงเพราะฉะนั้น ดีเอ็น
อืม
เอ ชิ้นสุดท้ายนี่แหละที่เป็นปริศนาอยู่ว่ามันยังหาไม่เจอ
ค่ะ แต่อีกอันนึงที่ประชาชนเขาก็สงสัย ไม่แน่ใจว่าทางสสกายเนี่ยเห็นความผิดปกติของการนำเข้า
ครับ
บ้างไหมคะ หรือข้อบกพร่องต่างๆจากเอกสาร
คือตอนนี้เนี่ยในห้วงเวลาที่มีการนำเข้าปลาชนิดนี้เราก็เห็นเงื่อนไขนะทั้งสี่เงื่อนไขที่คณะกรรมการ
ค่ะ
ไอ บี ซี หรือคณะกรรมการความปลอดภัยและความหลากหลายทางชีวภาพที่เขาจะอนุมัติในการนำเข้าปลาแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็มีการให้เงื่อนไขไว้ชัดเจน เพราะว่าปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยมันเคยระบาดมาแล้วนะในต่างประเทศเพราะฉะนั้นการที่
อืม ค่ะ
ไอ บี ซี เขาจะอนุมัติเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขชัดเจนว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
ในสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะ อย่างเช่นเมื่อปลามาถึงสุวรรณภูมิเนี่ยคุณยังไม่ต้องเริ่มการวิจัยเลย
อืม
คุณต้องส่งก่อนไอ้เนี่ยอันที่หนึ่งทำไมถึงไม่มี
ค่ะ อืม
สอง เขาเขียนไว้ว่าเมื่อคุณต้องการยกเลิกคุณต้องรายงานนะรายงานผลณวันนี้
ค่ะ
ยังไม่เห็นรายงานเลยนั่นหมายความว่าคุณยังไม่ยกเลิกหรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพราะเขาบอกว่าเมื่อจบสิ้นสุดการวิจัยคุณต้องส่งรายงานแต่วันนี้เราไม่ได้รับรายงานนั่นหมายความว่าคุณยังไม่สิ้นสุดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะอันที่สามคือเมื่อคุณ ไม่ต้องการใช้ปลาชนิดนี้แล้วคุณต้องแจ้งกรมประมงให้กรมประมงมาดูการทำลายและทำลายตามวิธีการแต่วันนี้
อืม ค่ะ
ไม่มีการแจ้งในวันที่จะทำลายนะ
อืม
เรามารู้ภายหลังทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า วิธีการทำลายของคุณเนี่ยคุณทำลายอย่างไรนะมันรัดกุมมากน้อยแค่ไหนและมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าปลาชนิดนี้มันตายยังไงมันอะไรยังไงเนี่ยคุณอาจจะทำให้มันประมาทจนมันหลุดออกไปหรือวิธีการของคุณคุณคิดว่ามันตายแล้วแต่มันไม่ตายหรือเปล่า
อืม
นะอันนี้แหละที่เราอยากจะพิสูจน์ทราบให้ได้ว่ากระบวนการขั้นตอนการทำลายของคุณเป็นอย่างไรอันนี้ก็ไม่ได้
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าในทุกกระบวนการในทุกเรื่องสตอรี่ของมันที่มันมาเนี่ยมันมีความไม่ชอบมาพากลอยู่สูงมาก
ค่ะ อืม
ไอ บี ซีระบุไว้แล้วว่า
ค่ะ อืม
ต้องระมัดระวังไม่ให้ปลาชนิดนี้หลุดออกจากแหล่งหลุดสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าการที่เขียนข้อนี้ไว้เนี่ย
อืม
ก็เพราะว่า ข้อนี้เนี่ย คนที่อนุมัติเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีอานุภาพในการทำลายล้างระบบนิเวศสูง
อืม
เขาเลยต้องเขียนระบุไว้เพราะฉะนั้นคนที่จะดำเนินการคุณต้องดำเนินการอย่างรัดกุม
ค่ะ
เพราะถ้างานวิจัยของคุณสำเร็จ
อืม
ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลใน Product ของคุณในผลิตภัณฑ์ของคุณในชิ้นงานของคุณสิ่งที่ตามมาคือผลกำไรมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสังคมไทย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันมีช่องว่างช่องโหว่จุดใดที่มัน
อืม
ขาดตกบกพร่องไปหรือประมาทเลินเล่อไปเนี่ย ผลเสียหายหรือเรียกว่า ผลที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเนี่ยมันไปติดลบกับพี่น้องประชาชน
อืม
คือถ้าเป็นบวกบวกกับเขาบวกกับเขาแต่ถ้าเป็นลบลบกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องรัดกุมมากกว่านี้ในวันนี้ในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับในสิ่งที่ทำได้วันนี้เราเป็นพรรคฝ่ายค้านเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติสิ่งที่เราทำได้เลยคือเราเปิดเผยเรื่องราวข้อมูลต่างๆให้สังคมได้รับรู้ใครจะพยายามปกปิดใครจะพยายามเบรกพยายามห้ามก็ไม่สามารถห้ามได้เพราะเรื่องนี้เป็นที่สนใจของสังคม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และถ้าเกิดพี่น้องประชาชนที่กำลังชมอยู่หรือทุกทุกคนทุกท่านที่ได้ยินเรื่องนี้ถ้าเกิดคุณมีความคิดความเห็นตรงกับผมว่าเราจะไม่ยอมในการส่งต่อระบบนิเวศที่ไม่สมบูรณ์ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเราจะไม่ยอมทำลายสิ่งแวดล้อมโดยกระบวนการอย่างหนึ่งอย่างใดของทั้งภาครัฐและเอกชนเราต้องจับมือกัน
ค่ะ อืม
กระบวนการต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรอาจจะเต็มกำลังเท่าที่เราทำได้แล้วไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยๆสังคมจะช่วยกดดันคนที่สามารถทำงานได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ไขลานพวกเขาให้เขาได้ไปดำเนินการตามที่เขาควรจะทำไม่ว่าจะเป็นการฟ้องร้องเอกชนไม่ว่าจะเป็นการติดตามความจริงให้ปรากฏต่อสังคมให้ได้และเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ถ้าความจริงไม่ปรากฏ
อืม
สิ่งที่ผมพูดมาหลายเวทีและก็พูดในสภาผู้แทนราษฎรด้วย คือภัยอันตรายที่มันจะยกระดับเป็นเป็นเรียกว่าระดับภูมิภาค
อืม
คือที่มันกำลังจะระบาดไปต่างประเทศ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่า เข้ามาในประเทศเนี่ย ใครเอาเข้ามาเพราะเราไม่มีใบเสร็จเราขาดจิ๊กซอว์บางตัวที่จะเห็นภาพชัดเจน
ค่ะ อืม
แต่ต่างประเทศเนี่ยถ้ามันหลุดไปแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วเขาจับ
อืม
จับเสร็จปุ๊บเขาไปประเมินความเสียหายเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วนำมาขอประสานความร่วมมือกับ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ Bank ของกรมประมงประเทศไทย
ค่ะ
แล้วมันตรงกันพอดีเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายให้กับงบประมาณภาษีพี่น้องประชาชนอย่างมหาศาล
อืม
นี่คือภัยอันตรายที่ผมต้องการอยากจะสื่อสารว่าเพราะเหตุใดจึงต้องหาต้นตอสาเหตุให้ได้
ค่ะ
เพราะถ้าหาไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าวิกฤตหนักที่กำลังจะตามมารัฐบาลนี้ก็รับผิดชอบไม่ไหวผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่ผมย้ำและยืนยันก็คือทางผู้นำรัฐบาลก็คือท่านนายกรัฐมนตรีหากท่านมีความคิดความเห็นเดียวกันกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของระบบนิเวศท่านควรที่จะเปิดออกมาในการที่จะชูธงนำในการที่จะหาต้นตอสาเหตุเรื่องนี้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดมาตรการที่ท่านประกาศออกมาแน่นอนผมยืนยันให้ความเป็นธรรมแก่ท่านว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ควรทำและควรทำมานานแล้วด้วยแต่มันยังไม่เพียงพอวันนี้ท่านต้องชัดเจนกว่านี้ในการมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสามกระทรวงที่ผมบอกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
และ
มีมีกระทรวงอะไรบ้างอีกย้ำอีกทีหนึ่ง
เร็วที่สุด มหาดไทย มหาดไทย มหาดไทยเกษตรและสหกรณ์และก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
สามกระทรวงนี้ต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนปกป้องพิทักษ์ผลประโยชน์ประเทศชาติ
พบว่ามีเอกชนที่เข้าข่ายที่จะมีความผิดเนี่ยทั้งหมดกี่รายคะ
คือวันนี้เนี่ยที่ชัดเจนที่สุดแล้วเป็นการยืนยันของกรมประมงก็คือการนำเข้าปลาหมอคางดำจำนวน สองพัน ตัวมีการขอ จากเอกชนมีการขอนำเข้าโดยเอกชนบริษัทเดียวนะครับนี่คือมีเพียงบริษัทเดียวที่นำเข้านะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วน ข้ออื่นๆที่เอกชนออกมาชี้แจงผ่านสื่อสาธารณะต่างๆว่าอาจจะมีการลักลอบหรืออาจจะมีการอะไรต่างๆก็ให้นำข้อมูลพยานหลักฐานมาแต่สิ่งที่มันพิสูจน์ทราบได้แล้ววันนี้หน่วยงานภาครัฐควรจะต้องดำเนินการเร่งดำเนินการคือวันนี้เนี่ยผมบอกไปหลายเวทีแล้วว่าสถานการณ์แต่ละจังหวัดมันมีความหนักเบาไม่เท่ากันผมต้องการให้หน่วยงานภาครัฐมอบเรียกว่ามอบดาบมอบอาวุธที่สำคัญที่สุดคือกฎหมายเนี่ยไปให้หน่วยงานระดับท้องถิ่นในแต่ละจังหวัด
อืม ค่ะ
แต่ละจังหวัดเขาสามารถนะประกาศได้เองเช่น พื้นที่ตรงนี้ระบาดหนักอนุญาตให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือพื้นบ้านในการจับปลาซึ่งมันจะจับได้เยอะ
อืม ค่ะ
อ่าเมื่อจับแล้วเสร็จปุ๊บท่านช่วงพื้นที่ไหนที่มันระบาดหนักท่านชักธงแดงนะหมายถึงว่าประกาศเป็นเขตธงแดง
อืม
สามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆได้ แต่เมื่อจับได้จำนวนเยอะแล้วมากแล้วท่านก็ลดธงแดงลงชักธงเหลืองชักธงเหลืองหมายความว่าอ่ะห้ามใช้อุปกรณ์แล้วนะ ปล่อยปลานักล่าอืมให้เป็นให้เป็นไทม์ไลน์ที่ชัดเจนปล่อยปลานักล่าออกไปปล่อยปลานักล่าเสร็จ
ค่ะ
เฝ้าระวังอีกสักพักหนึ่งปล่อยไปแล้วชักธงเขียวอย่าเพิ่งให้ใครจับช่วงระหว่างธงเหลืองนี่อย่าเพิ่งให้ใครจับเลยแล้วชักธงเขียวคือเฝ้าระวังเฝ้าระวังถ้าเกิดมันลุกลามเข้ามาใหม่กลับไปชักธงแดงอีกรอบหนึ่งทำกระบวนการตามเดิมแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดท่านไม่มีความชัดเจนนะท่านจะเกิดปัญหาแบบปัจจุบันเนี่ยวันนี้ปล่อยปลา
อืม
สองสามหมื่นตัวพรุ่งนี้อนุญาตได้ใช้เครื่องมือจับแบบผิดกฎหมาย ก็ไปจับได้ปลาที่ปล่อยเมื่อวานนั่นแหละเพราะมันขาดทิศทางที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านจะมาประกาศจากกระทรวงไม่ได้
อืม
สิ่งเดียวที่ท่านสามารถทำได้จากกระทรวงคือเป็นวอลลุ่มคล้ายๆโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ท่านประกาศเลยว่าในแต่ละจังหวัดส่งรายงานมาว่ายังไงจังหวัดไหนลดลงแล้วจังหวัดไหนลดลงวันนี้เราได้ข่าวแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
สิบเจ็ดจังหวัดมันลดลงลดลงลดลงเท่าไหร่ไม่มีข้อมูลลดลงโดยวิธีการอะไรจังหวัดไหนชักธงแดงอยู่พื้นที่ไหนบ้างจังหวัดไหนชักธงเหลืองอยู่พื้นที่ไหนบ้างควรจะบอกพี่น้องประชาชนไม่อย่างนั้นคนปล่อยก็ปล่อยไปคนจับก็จับไปอยู่ในพื้นที่เดียวกันอ่ะมันไม่ได้ข้อสรุปสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ความชัดเจนที่สุดคือต้องให้หน่วยงานท้องถิ่นวันนี้หน่วยงานท้องถิ่นอยากจะเข้าไปเข้าไปเรียกว่าดำเนินการหลายๆอย่างแต่ก็ติดปัญหาวันนี้เรืออวนรุนอวนลากอนุญาตให้ใช้ในจังหวัดสมุทรสาคร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จับปลามาผ่านมานิดเดียวกรุงเทพมหานครห้ามใช้
อืม ค่ะ
ปลามันว่ายมาเสร็จปุ๊บมันก็
อืม สบายเออ
สบายแล้วเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้คุณไปคิดแทนเขาไม่ได้
ค่ะ
คุณให้ท้องถิ่นไปเลยและอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือคุณช่วยปั๊มหัวใจเกษตรกรก่อนคุณช่วยให้ออกซิเจนเกษตรกรก่อนโดยการประกาศเขตภัยพิบัติ
อืม ค่ะ อืม
ช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรก่อนวันนี้ใครเจอปลาหมอคางดำแจ้งมา
ค่ะ
รัฐเยียวยาช่วยเหลือเพราะเราปฏิเสธความผิดไม่ได้มันเป็นความผิดพลาดของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐต้องเข้าไปเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรให้หลุดพ้นจากความตายก่อน
อืม ค่ะ เอกชนเขาก็ออกมารับซื้อ
ครับ
อันนี้ช่วยได้ไหมคะ
คือเหมือนวันนี้เขาปล่อยให้เราเป็นโรคมะเร็งอ่ะ
อืม
แล้วพอเราบอกว่าเราเป็นโรคมะเร็งจากคุณนะแล้วเราไปหาเขาเขาให้ยาพารามาสองเม็ดอ่ะ
อืม
ถามว่า มันไม่ได้ช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลยสองล้านกิโลวันนี้เหมือนยาพาราสองเม็ดที่ไม่ได้ช่วยเหลือให้อาการมะเร็งของเราทุเลาเบาบางไปได้
อืม ค่ะ
นะวันนี้ควรมีความจริงใจ
อืม
นะความจริงใจถ้าจริงใจเมื่อไหร่มาตรการจะไม่ออกมาแบบนี้
อืม
เริ่มต้นจากการจริงใจถ้าจริงใจในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อไหร่
ค่ะ
มาตรการจะไม่ออกมาแบบนี้
อืม
ครับสองประเด็นนะครับสสกายประเด็นแรกเรียกร้องให้หาต้นตอการระบาดของปลาหมอคางดำแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้กระบวนการต่างๆเนี่ยมันมีความไม่ชอบมาพากลทุกขั้นตอนกับอีกประเด็นหนึ่งแนวทางแก้ปัญหานะครับคือเรียกร้องให้มอบอำนาจให้ท้องถิ่นในการจัดการปลาหมอคางดำในแต่ละพื้นที่นะครับอันนี้ก็จบในส่วนของประเด็นปลาหมอคางดำครับ